ยิว ฉัตรมงคล โชว์สลิปโอนเงิน 1 ล้านให้ เจนนี่ สามีสายเปย์ตัวจริง หลังจากที่เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้โอนให้วันเกิด 200,000 บาทกับสามียิว ฉัตรมงคลพร้อมกับเซอร์ไพรส์ของขวัญที่อยากได้ที่สุดเป็นผลตรวจว่าตั้งท้องลูกคนที่สองให้เป็นของขวัญวันเกิดสามีไปก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ล่าสุดยิว ฉัตรมงคลได้ออกมาโพสต์ภาพสลิปโอนเงินเป็นจำนวน 1 ล้านบาทให้กับเจนนี่สามีสายเปย์ตัวจริงพร้อมกับข้อความที่เขียนไว้ว่าเขียนแคปชั่นไว้ว่า ขอบคุณที่โอนเงินมาให้แล้วให้โอนคืนกับเมีย งานนี้ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยเช่นน่ารักทั้งครอบครัวเลย พ่อทำถึงมากกกกทำถึงมาก รักแหละ น่ารักจังเลยต้องทำตามแม่เจนซะแล้ว ทำถึงมากค่ะ เอ็นดูเลย555 5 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 น่ารักจริงคู่นี้ น่ารักสุดๆ กับที่อยู่ได้กับเมียอยู่รอด ผัวที่โอนเงินให้เมียเจริญทุกคนค่ะ ยังไม่ทันได้ดีใจไปซะแล้ว 5555 กำไรดีมาก 555